ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องถึงเวลาซีรีส์และในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง All Movie เมื่อความรักก่อตัวขึ้น ในเวลาที่ชีวิตกำลังเริ่มนับถอยหลัง ตอนที่สองกันนะคะ และหากคุณผู้ชมทุกท่านพร้อมกันแล้ว ก็เชิญมารับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ ย้อนไปในอดีต นางเอกได้รับจ็อบเป็นนักแสดงตัวประกอบที่กองถ่ายแห่งหนึ่งทว่าอยู่ดีๆ เธอมีอาการชักเฉียบพลันกลางฉาก ทำให้การถ่ายทำต้องหยุดชะงักทันที ทุกคนต่างตื่นตกใจที่เธอหมดแรงและนิ่งไปท่ามกลางเสียงคนรอบข้าง จากนั้นก็เป็นภาพจากกล้องที่แม่ของเธอถ่ายไว้เมื่อตอนเด็ก แม่ของเธอป่วยหนักด้วยโรคร้ายแรงที่รักษาไม่หาย ส่วนพ่อของเธอก็เป็นหมอลีที่ทุ่มเทเวลาทั้งชีวิตในฐานะแพทย์ เพื่อค้นหาวิธีรักษาอาการของภรรยา และคนที่แนะนำกล้องให้นางเอกก็คือแม่ของเธอนั่นเอง แม่แกล้งว่าเสาน้ำเกลือที่ห้อยอยู่คือน้ำองุ่น แล้วทำหน้าตลกเพื่อให้เธอนั้นหัวเราะ ระหว่างที่แม่มีชีวิตอยู่ ทั้งคู่ก็ถ่ายวิดีโอเล่นกัน แม้สีหน้าจะดูฝืน รอยยิ้มของแม่ยังอบอุ่นเสมอ แต่สุดท้ายแม่ของเธอก็จากไปอย่างสงบ หมอลีก็เสียใจแทบขาดใจ และเขาก็ยิ่งเสียใจไปมากกว่านั้น เมื่อรู้ว่าโรคร้ายแรงที่ภรรยาเป็น เป็นโรคที่ส่งต่อมาทางพันธุกรรม และมันก็ส่งต่อมายังลูกสาวเขา เวลาเคลื่อนเข้าสู่วัยมัธยมของนางเอก นางเอกได้สมัครคัดเลือกนักแสดงละครเวที เธอแสดงด้วยทั้งหัวใจ ได้รับเสียงปรบมือกึกก้องจากคนดู และนั่นก็ทำให้เธอได้รู้ว่า เธอชอบการแสดง เธอเป็นประกายเมื่ออยู่ท่ามกลางแสงไฟ เธอได้บรรยายผ่านเสียงบรรยายว่า ชีวิตของฉันมันสั้นเกินไป ฉันเลยอยากมีชีวิตหลายแบบ ผ่านตัวละครหลายตัว ในฐานะนักแสดง ฉันไม่อยากใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความกลัว แต่ฉันก็รู้ดีว่าฉันอาจตายได้ทุกเมื่อ และหลังจากที่นางเอกเข้าโรงพยาบาลด้วยอาการชัก เธอก็ทำตามความฝัน ถึงแม้อาการจะไม่ค่อยสู้ดีนัก และนางเอกก็นอนอยู่ในโรงพยาบาลตั้งแต่ตอนนั้น ถึงแม้เธอจะอยู่ในโรงพยาบาล แต่เธอก็ใช้กล้องเก็บภาพความทรงจำทุกอย่าง เธอจำพระเอกได้ที่ร้านอาหาร เธอเลยมาแอบเสิร์ชชื่อเขาทางอินเทอร์เน็ต และพบว่าเขากำลังรีเมคภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง ภาพยนตร์ที่เธอนั้นรักมาก นางเอกจึงตัดสินใจกลับไปดูภาพยนตร์ต้นฉบับอีกครั้ง และนั่นเองเธอก็ได้บังเอิญเจอกับเขาอีกครั้ง ต่อมานางเอกก็เห็นบทภาพยนตร์รีเมควางไว้อยู่กับหมอคิม เธอจึงอ้อนวอนให้หมอคิมช่วยหาทางให้เธอได้มีส่วนร่วมในโปรเจกต์ครั้งนี้ กลับมาที่ปัจจุบันพระเอกและนางเอกเริ่มอ่านบทกัน และพระเอกก็ได้พูดออกมาว่า ความรักมันยิ่งใหญ่ แต่มันก็เป็นเพียงแค่ภาพลวงตาทว่านางเอกก็ไม่เห็นด้วย เธอจึงตอบว่าความหวังในความรักคือสิ่งที่เธออยากมีชีวิตอยู่ต่อไป เธอยังเล่าให้เขาฟังอีกว่างานศพของแม่เธอได้ทำให้ความกลัวตายของเธอนั้นพุ่งมากขึ้น เธอจึงได้ถามพระเอกว่าเขาเคยรู้สึกเหมือนขาดความรักเพราะความกลัวหรือไม่ พระเอกนิ่งเงียบไปก่อนจะนึกถึงแม่ของเขาที่ป่วยหนักเช่นกัน และในตอนจบของภาพยนตร์ต้นฉบับตัวละครนำหญิงรอดชีวิต แต่ในบทรีเมคนั้นตัวละครหญิงกลับตายทว่านางเอกกลับมองเห็นได้ชัดว่านี่คือโอกาสครั้งสำคัญของเธอที่จะได้แสดงหนังในเรื่องราวที่คล้ายกับชีวิตของเธอ ขณะเดียวกันพระเอกก็เริ่มเปลี่ยนใจ เขาเขียนตัวละครหลักกยูวอนขึ้นมาให้มีเจตจำนงแรงกล้าที่จะมีชีวิตอยู่ แต่ทว่าซึงวอนกลับดันให้ซอนยองขึ้นเป็นนางเอก แต่พระเอกกลับคิดว่าซอนยองเหมาะกับบทสมทบมากกว่า ซึงวอนจึงเผยว่านักลงทุนและต้นสังกัดของซองยอนไม่ยอมแน่ๆ ถ้าเธอไม่ได้บทนำ ทุกอย่างก็ถูกล็อกไว้หมดแล้ว การจัดออดิชั่นจึงเป็นเพียงฉากบังหน้าที่ทำขึ้นมาเพื่อจัดฉากเพียงเท่านั้น และผู้สมัครออดิชั่นก็ต่างแสดงความสามารถออกมาจนเกินจริงกันบ้าง จนกระทั่งนางเอกได้ปรากฏตัว พร้อมกับการแสดงที่เรียบนิ่งจนสามารถกินใจทุกคนได้อย่างลึกซึ้ง จนทุกคนในห้องต่างเงียบทุกคนทว่าเธอก็รีบวิ่งออกมาจากห้องทันที เมื่อรู้ว่าจองอูนักแสดงนำชายกำลังมาถึง และจองอูก็เคยได้รับบทนำในผลงานกำกับเรื่องแรกของพระเอก พระเอกเห็นแบบนั้นเลยวิ่งตามเธอออกไป ทั้งที่ในใจยังลังเลว่าเขาควรพูดตรงๆไหม ว่าเธออาจตายระหว่างการถ่ายทำทว่านางเอกรีบตอบกลับทันควันว่า งั้นเราจะช่วยกันรีเมคหนังเรื่องนี้ให้ไวรัลขึ้นเร็วๆไม่ได้หรอ และนางเอกก็ได้ย้ำว่าเธอนั้นคือกยูวอนตัวจริง คุณคือโอกาสครั้งสุดท้ายของฉันในการเป็นนักแสดง ฉันไม่อยากตายทั้งที่ยังไม่ได้ลอง ขณะเดียวกันเอเจนต์โกก็ได้เซ็นสัญญาให้ซองยองไปเล่นหนังฮอลลีวูด ส่วนซึงวอนเองก็จนปัญญาจึงวางแผนเก็บนางเอกไว้เป็นตัวสำรองเผื่อซองยองนั้นถอนตัว แต่โชคกลับเข้าข้าง เพ่อจองฮูและซอนยองกลับตัดสินใจเข้าร่วมการรีเมคครั้งนี้ด้วย ซอนยองถึงกับบีบให้เอเจนต์โกต้องยอมรับโปรเจกต์นี้ เอเจนต์โกก็โกรธจัดที่ซอนยองอยากเล่นเรื่องนี้ จึงรีบนัดเจอพระเอกทันที และเมื่อพระเอกได้มาเจอกับเอเจนต์โก พระเอกก็ยืนยันว่าซอยองนั้นเหมาะกับบทสมทบมากกว่า เอเจนต์โกได้ยินแบบนั้นจึงพูดขึ้นมาว่างั้นก็ดีค่ะ ไม่จำเป็นต้องมาหาคุณอีก ตัดภาพไปยังเหตุการณ์ในอดีต นักข่าวได้ถ่ายภาพพระเอกกับซองยองไว้ได้ ขณะที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่กำลังเป็นที่น่าจับตามอง พระเอกจึงตัดสินใจเลิกกับเธอทันที เพื่อไม่ให้ซอยองนั้นเสียหายไปมากกว่านี้ ส่วนซอยองเองก็ตั้งใจจะเปิดตัวความรัก และเธอกลับเจ็บปวดอย่างที่สุดเมื่อโดนบอกเลิก ในคืนนั้น ในขณะที่นางเอกกำลังฝึกฝนการแสดง ทว่าพระเอกก็ส่งข้อความนัดเจอเธอออกมาข้างนอก เธอได้บอกกับพระเอกว่าความฝันของเธอคือการทำหนังให้คนที่เธอรักได้ดู เมื่อเขาคิดถึงเธอในตอนที่เธอไม่อยู่ นางเอกวิงวอนขอพระเอกอีกครั้ง ขอให้เขาเลือกเธอ พระเอกก็เริ่มเห็นถึงความพยายามของนางเอกที่อยากจะแสดงหนังเรื่องนี้ ในวันถัดมานางเอกได้ไปเยี่ยมพ่อและขออนุญาตออกจากโรงพยาบาลไม่อยู่แบบไม่ต้องค้างที่โรงพยาบาลแต่พ่อของเธอก็ยืนการปฏิเสธเพราะตั้งแต่ที่เธอชักเขาก็ไม่เคยปล่อยให้ลูกออกมาอีกเลยนางเอกเลยพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เจ็บปวดว่าแม่ตายที่โรงพยาบาลคนเดียวและหนูไม่อยากเป็นแบบนั้น ในอีกด้านหนึ่งของพระเอกเขาได้มาเข้าพบกับนักลงทุนฮันและสัญญาว่าจะทำให้หนังรีเมคครั้งนี้ประสบความสำเร็จแต่ทว่าฮันก็ไม่ได้สนใจหนังเขาสนใจเรื่องราวที่อยู่เบื้องหลังมากกว่าดูยองเคยสร้างหนังต้นฉบับเพื่อคนรักที่ลือกันว่าเป็นชู้กันคนทั้งโลกก็ต่างเข้าใจว่าเป็นการบรรยายถึงภรรยาผู้ล่วงลับและตอนนี้ลูกชายของเขาก็กำลังรีเมคมันขึ้นมาอีกครั้งผมรู้ดีว่าผมต้องเล่าหนังเรื่องนี้ออกมายังไงและควรแก้ตรงไหนฉะนั้นคุณจะไม่เสียเงินเปล่าในการลงทุน ตัดภาพมาที่นางเอกเธอผ่านการออดิชั่นรอบแรกและรอบที่สองก็เป็นการสัมภาษณ์ตัวต่อตัวกับพระเอกเขาถามเธอว่าอะไรที่ทำให้เธออยากเป็นนักแสดงเธอจึงตอบไปว่าแม่ของฉันไม่เคยได้ใช้ชีวิตตามความฝันและฉันเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความฝันของตัวเองคืออะไรฉันได้แต่เดินตามหาจนมาถึงตรงนี้พระเอกเงียบไปสักพักเพราะว่ามันช่างคล้ายคลึงกับแม่ของเขาที่ชีวิตพลิกผันจนต้องมาเขียนบท Love in White นางเอกได้ส่งยิ้มให้พระเอกก่อนจะพูดขึ้นมาว่าวางใจในตัวฉันนะคะขณะที่พระเอกมองเธอนิ่งๆและตอบกลับเบาๆว่าสิ่งเดียวที่ฉันต้องการหลังจากนี้คือเธออย่าตาย ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสปอยซีรีส์ในตอนนี้และหากไม่อยากพลาดความสนุกในครั้งต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ